โอ้ ทางไปงานพี่น้อง อาจารย์
ฮะ
มันแมนบ่ล่ะครับ
ว่าคือว่าคือผีจ้างหนังแต่บ่ล่ะ ห่วยเขาพากันไปป่ามันเนี่ยมันแม่นบ่ จี พี เอส เฮ้ย
เหลืออีกสามกิโลฮอดครับ
ฮะ
ห่างบั้งไฟอีกสามกิโล
แม่
สามกิโลพอทางบังไฟ
แม่นครับ
เอ้
มันคือบ่เห็นคนคือ
ยน้องครับคอนเสิร์ตครับ
มันคือบ่เห็นคนเขียนอัน
มันแมนมาแล้วลูกพี่ แมนบ่ครับแมนบ่ครับนี่
จังหวะแล้วว่าจะจอดถามคน
บ่บ่เห็นมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านเลย มันสิมีไผเบิ่งบ่ล่ะอาจารย์มื้อนี้
ผู้เฒ่าถามมา คนว่าเพิ่นบอกว่าทางอยู่กับปากเนี่ยเป็นว่าเขาจอดถามคนก่อนมีอย่างละเว้ย
ไสละคนให้ถาม
ฮะมีแต่ปลามันกับปลาอ่อย โอ้ยขณะนี้อยู่อำเภอหนองกรุงศรีนะครับนี่จังหวัดกาฬสินธุ์ ศรีรัตน์เทศบาลเทศบาลตำบลหนองสวง โอ้ แต่ว่าก็มีแข่งน้ำยังกีฬาก็มีแข่งน้ำเดือมๆอยู่ดอกเว้ย เอ้อ สิบ่แม่นอันนี้ดอกก็เว้นอยู่ดอกบ่ย่านหัวมันดอก
ทางมีหน่อยรถเที่ยวอยู่เด้อ
มีทางกลับรถอยู่ปะล่ะเว้ย
ไอเสือบุก บุกอย่างเดียว เล่นประมาณมื้อนี้ทำการแสดงบ่าย สองโมงพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้มันจะสิตี จังสิกลางปีกตีลังกาจังไดทั้งหันเป็นเป็นสิบ่เป็นตะยางตายออกคุณลูกบ่วี ห่วยมีว่าสวนป่าพอดภาคใต้บ่จักนี่ นราธิวาสบ่จักนี่